บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากโครงการเล่มนี้ให้น้องณโรงเรียนวัดนาคาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานี หนังสือที่ดีจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำพาเยาวชนไทย ให้กลายเป็นเด็กที่ฉลาดและมีจินตนาการกว้างไกล
โครงการเล่มนี้ให้น้องที่เข้ามาเสริมกับกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็เป็นการที่จะ เปรียบเสมือนหนึ่งว่าเป็น หนังสือที่มีคุณค่าที่จะสร้างให้เด็กเขาเป็นนักเรียนที่มีคุณค่าและต่อไปนะครับ ความเข้มแข็งของชุมชนก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โครงการเล่มนี้ให้น้องได้เดินทางไปยังโรงเรียนวัดนาขาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อมอบหนังสือเสริมการเรียนรู้สร้างชุมชนดีมีรอยยิ้มเติมเต็มโอกาสให้แก่เยาวชน และยังมีกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมทักษะอีกด้วย
หนังสือที่ได้ รับมอบในวันนี้เป็นประโยชน์ ต่อนักเรียนมากที่สุดค่ะ เพราะนักเรียนขาดสื่อ โดยเฉพาะหนังสือมีน้อย
โครงการเล่มนี้ให้น้องจะเป็นโครงการสำคัญที่จะกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนรักการอ่านหนังสือมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยสร้างให้อนาคตของชาติเติบโตไปอย่างมีคุณภาพ
ชอบอ่านหนังสือนิทานค่ะ รู้สึกดีใจอะที่ ที่ที่ไทยเบฟ ให้หนังสือ มาสอนหนังสือด้วยครับ
ไทยเบฟขอบันทึกโครงการเล่มนี้ให้น้องณโรงเรียนวัดนาขาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน